อันนี้ความแพ้ท้อง ธิดาคนนี้แพ้ท้องบัณฑิตเนี่ย สามเณรบัณฑิตที่อยู่ในท้องเนี่ยฮะ ก็แพ้ท้องว่าอย่างไรหนอเราจะนิมนต์พระพุทธเจ้ามีพระสารีบุตรนะครับมาด้วย มาฉันที่บ้านแล้วจะทำบุญด้วย ปลาตะเพียนครับปลาตะเพียนมาอีกแล้ว นะ กับข้าวมธุปายาสมันก่อนๆมาเหมือนกันเลยฮะ ทำนองเดียวกัน แม่ก็คิดว่าถ้าเราได้ถวายปลาตะเพียนฉันรสปลาตะเพียน หลังภิกษุคือพิจารณาอาหารต่อท้ายภิกษุนะฮะ ฉันฉันเดนของภิกษุเนี่ยนะครับทานเดนภิกษุทานเดนของภิกษุคือรสปลาตะเพียนแล้วก็นุ่งห่มผ้ากาสายะนั่งอยู่ นะความแพ้ท้องของเราก็จะหายไปว่าอย่างนั้นนี่คือเป็นบุพนิมิตนะครับ ก็ได้นิมนต์พระภิกษุมีพระสารีบุตรมาฉันที่บ้านเป็นประจำประจำ นะฮะ ท่านบอกว่าตั้งแต่ รู้ว่าลูกมาเกิดในครรภ์ของตัวเองเนี่ยจนถึงคลอด แล้วก็จนถึงโต วัยเจ็ดปีเจ็ดขวบเนี่ย ได้นิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วก็มีโดยเฉพาะพระสารีบุตรมาฉันที่บ้านเป็นประจำประจำถวาย อาหารที่ทำด้วยปลาตะเพียนทั้งนั้นเลยครับ ทั้งนั้นเลยนะ ในการต่อมาแม่ก็บอกว่า ลูกชายมาบอกกับแม่ว่า ผมจะบวชครับแม่เจ็ดปีนะครับ ผมจะบวชครับแม่แม่ก็บอกว่าแม่รู้แล้วตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยลูกได้ทำบุพนิมิตให้แม่รู้ว่าเจ้าเธอเกิดมาเนี่ยเธอจะต้องบวชในพระศาสนาแน่นอน นะนี่เป็นบุพนิมิตแม่รู้แล้ว แม่จะไม่ทำอันตรายแก่อุปนิสัยของเจ้า แม่จะพาเจ้าไปบวช นะเพราะว่าตระกูลนี้เป็นตระกูลอุปถากพระสารีบุตรอยู่แล้ว ก็ได้ส่งข่าวไปแจ้งกับพระสารีบุตรให้ทราบว่า โยมจะส่งลูกไปบวช นะเย็นนี้จะส่งไปบวชที่วัด ก็เลย ตอนเช้าตอนบ่ายนี้ก็ ทำการตกประดับตกแต่งสามเณรอย่างดีเลยนะประดับแห่แหนออกไปที่วัด นะก็บวชสามเณร นะสามเณรก็ได้รับการบวชแล้วโดยพระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์นะครับพอบวชแล้ว เจ็ดวันครับ เจ็ดวันพระสารีบุตรยังไม่ได้พาไปบิณฑบาตเพราะว่าอะไรครับ เณรห่มผ้ายังไม่เป็น ไหนใครห่มผ้าเป็นแล้วสิบห้าวันเนี่ย ไม่เป็นสักมันยังไม่เป็นเลยฮะ ต้องอาศัยพี่เลี้ยงอยู่เหมือนเดิม เนี่ยหนึ่งอาจารย์หนึ่งกับพระอาจารย์เนี่ยห่มให้นะถ้าท่านไม่ว่างอาจารย์ก็ทำแทน พระอาจารย์ไม่ว่าง อาจารย์หนึ่งก็ทำแทน นะ นุ่งสบงยังไม่เป็นเลยโยม สวงน้ำเสร็จแล้วนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาเนี่ย ถือถือสบงมหาตมาแล้วอาจารย์อาจารย์พูดดีดีนะตอนนั้นน่ะนะ นะจะให้เผาไหมเนน จะให้เผาไหม ฮะ จะให้เผาวีรวีรกรรมไหม ไม่ไม่นะไม่นะ นะ นะเผาได้นิดหน่อยอนุญาตให้เผาก็นี่แหละเรื่องนุ่งห่มผ้ายังไม่เป็นนี่แหละนะครับตั้งแต่นุ่งสบงเลยนะครับตื่นนอนสบงมันหลุดลุ่ยฮะ อาจารย์อาตมาก็ต้องนุ่งให้ใหม่ครับ นุ่งให้ใหม่ ตั้งแต่ดูแลทุกอย่าง <laughs> นะครับนะ ก็เลยไม่กล้าไปไม่กล้าพาไปบิณฑบาตนี่ว่าหลวงพ่อ มีคำสั่งมาว่าให้พาเนี่ยไปบิณฑบาตน้อยจะได้จะได้มีประสบการณ์ ไม่ใส่รองเท้าเหยียบพื้นเป็นยังไงบ้างพื้นเก็บไหมหมาไล่ไหมได้อาหารไหมเหนื่อยไหมบาตรจีวรจะร่วงจะหล่นไหมเนี่ยให้ได้ประสบการณ์จริงๆนะพระอาจารย์จะไม่ไม่ไม่ให้ไปเลยครับสิบห้าวันเดือนหนึ่งถ้าผมไม่เป็นพระอาจารย์จะไม่พาไปเลยครับ จะไม่พาไปเลย อ๋ออยากได้อย่างนั้นใช่ไหม อ่า นั้นเจ็ดวันพระสารีบุตรไม่พาบิณฑบาตด้วยว่าด้วยคิดว่าสามเณรยังห่มผ้าไม่คล่องไม่เป็น แล้วอีกนัยยะหนึ่งก็บอกว่าพระสารีบุตรเนี่ยออกไปบิณฑบาตช้ากว่าเพื่อนก็เพราะว่า ในวัดเนี่ย ต้องมีอะไรที่ต้องเก็บงำท่านก็จะไปเดินเที่ยวตาม ตามกุฏิตามวัดเนี่ย ใครทิ้งอะไรไว้ไม่เรียบร้อยบ้างเพราะพระสารีบุตรก็จะเก็บงำให้เรียบร้อยนะครับเสนาสนะตรงไหนที่ไม่สะอาดเพราะ ท่านก็จะไปเก็บกวาดเก็บงำให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าไปในบ้านภายหลังคือไปหลังเพื่อนน่ะ เพื่อนภิกษุรูปอื่นเขาไปบิณฑบาตเขามาฉันหมดแล้ว แต่ท่านเนี่ย ยังไม่ไปแล้วก็วันที่แปดจึงพาสามเณรไปเพราะสามเณรห่มผ้าเป็นแล้ววันที่แปด วันที่แปดก็พาสามเณรไปบิณฑบาตสายๆหน่อยครับ พอสามเณรเดินไปถึง สถานที่สถานหนึ่ง ที่เขาขุดเหมืองพอดีครับ ขุดเหมืองก็เรียกขุดลำลำรางน้ำ ล่องน้ำที่จะปล่อยน้ำเข้าไปในทุ่งนาที่จะทำนาเป็นลำรางน้ำครับเขาเรียกว่าสมัยก่อนภาษาสมัยก่อนเรียกว่าขุดเหมืองสามเณรก็ถาม ท่านอุปัชฌาย์ว่าอาจารย์คนกลุ่มนี้เขาทำอะไรครับพระอาจารย์ก็บอกว่า นี่เป็นเหมือง นะนี่คือเหมืองเขาทำอะไรครับเขาปล่อยน้ำเข้านา ถามว่าน้ำมีจิตใจไหมครับน้ำไม่มีจิตใจ ฟังให้ดีนะครับสามเณรน้ำไม่มีจิตใจ มันยังไหลสามารถไหลไปตามที่เขาเขากำหนดไว้ได้เลยจะขุดตรงจะเลี้ยวจะซ้ายจะขวาเนี่ยน้ำมันไปได้หมดเลยตามที่เขาขุดไว้ สามเณรก็นึกในใจว่าน้ำไม่มีจิตแต่คนเรามีจิตทำไมจะฝึกทำทำไมจะฝึกตนไม่ได้ จะฝึกประพฤติปฏิบัติตนไม่ได้ เข้าใจไหมครับ มนุษย์เราเนี่ยมีจิตมีใจแต่น้ำไม่มีจิตมีใจมันไปได้อะมันไปของมันจนถึง ถึงถึงจุดหมายได้เพราะว่าคนขุดไว้ มันก็ไปตรงไปตามนั้นแต่มนุษย์เราเนี่ยมีจิตมีใจ ทำไมมันจะฝึกไม่ได้ ฝึกทานกิเลสฝึกทวนกระแสกิเลสเนี่ยทำไมจะฝึกไม่ได้ ไม่ฝึกตามใจกิเลสนะครับไม่ไม่ตามใจกิเลสได้ไหมเพราะคนเรามีจิตมีใจน้ำไม่มีจิตมีใจยังฝึกได้เลยฝึกให้ตรงได้ไหลไปได้ นะ นี่ก็สามเณรก็เก็บไว้ในใจว่าน้ำไม่มีจิตมีใจแต่มันไปได้คนเรามีจิตมีใจทำไมจะฝึกไม่ได้นะก็เดินต่อไปไปถึงสถานที่อีกสถานหนึ่ง ก็กำลังมีคน กำลัง ดัดลูกศรอยู่พอดี ลูกศรลูกธนูเนี่ยฮะ นะก็เลยถามว่าคนเหล่านี้เขาทำอะไรครับอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าเขากำลังดัดลูกศรให้ตรง เณรถามว่าลูกศรมีจิตใจไหมครับ ลูกศรไม่มีจิตใจเณร เณรคิดว่าลูกศรไม่มีจิตใจแล้วทำไมมันดัดให้ตรงได้ ไม้ไม่มีจิตใจนะทำไมคนถึงดัดให้มันตรงได้ นะเขาเอาลนไฟแล้วก็ดัดให้มันตรง ไม้ไม่มีจิตใจแต่ดัดตรงได้มนุษย์เราคนเรามีจิตใจทำไมมันจะดัดให้ตรงไม่ได้ บางคนเนี่ยชอบคดชอบงอใช่ไหมครับ ชอบเป็นคนคดคดงองอเนี่ย ระวังนะครับอุปนิสัยติด เด็กๆเนี่ยอย่าหาทำนะครับอย่าคิดคดโกงอย่าคิดเป็นคนคดคนงอนะครับ มันจะติดนิสัย นะฝึกไว้ตั้งแต่เด็กๆเลยฮะ ถ้าคนไม่ฝึกไว้ ฝึกไปคดๆเนี่ยมันก็เริ่มไปคดละเริ่มหยิบจับเริ่มลักเล็กขโมยน้อยเริ่มอะไรแล้วนั่นนะเพราะมันชอบใจขโมยได้มาเริ่มโกหกเริ่มอะไรเป็นแล้วเริ่มจะเป็นคนคดแล้วนะครับเนี่ยโตขึ้นมาเป็นยังไง ไปทางที่มันเคยไปนั่นแหละนะคนก็ฝึกได้ดัดให้ตรงได้ เนี่ยดัดได้ดัดจิตใจได้นะครับ พระอาจารย์ยัง สมัยเด็กเนี่ยอย่างที่ว่าเลยนะครับ นะอย่างที่ว่าดัดตัวเองตั้งแต่เด็กๆไม่มีใครสอนนะพ่อแม่ไม่มีใครสอนเรื่องศีลธรรมหรอกครับครูก็ไม่เคยสอนเรื่องศีลธรรมนะแต่พระอาจารย์ดัดดัดตั้งแต่เด็กๆเองนะครับ นะจะไม่คดไม่งอไม่เนี่ยไม่หยิบไม่ฉวยไม่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นคน ถือสัจจะวาจาเป็นคนจริงอย่างนี้นะครับนะนี่เรียกว่าดัดมันตั้งแต่เด็กๆไม่มีใครสอนเราสอนตัวเองได้ไหมเน้น นะไม่มีใครสอนเราสอนตัวเองได้ถ้าเป็นบัณฑิตพอนะครับ บางคนเนี่ยต้องรอให้คนอื่นมาสอน นะ แต่ถ้าเป็นบัณฑิตเนี่ยไม่ต้องรอให้คนอื่นมาสอนสอนตนเองเลยครับสามเณรนี้ก็เหมือนกันสอนตนเองว่า ลูกธนูหรือว่าไม้เนี่ยไม่มีจิตมีใจแต่มันดัดถูกคนดัดให้ตรงได้จิตใจเราก็เหมือนกันสามารถที่จะดัดตนเองได้แล้วประพฤติธรรมนะ นี่ก็เก็บความคิดไว้ในใจอย่างนี้ต่อไปเดินไปอีกถึงสถานที่หนึ่ง ไปถึงสถานที่คนเขากำลังถากไม้อยู่เป็นช่างถากไม้ถากไม้ทำอะไรทำกงทำ ดุมทำล้อเพื่อจะทำล้อเกวียน จากที่ท่อนไม้ที่พระอาจารย์ว่าเนี่ยมาดัดมามาถากมาถางมาเกลี้ยงมาเกลามากลึงนะ จนเข้ารูปเป็นเป็นล้อรถได้ครับ จากเป็นจากเป็นท่อนไม้เนี่ยนะฮะ ต้องใช้ความอดทนนั้นท่อนไม้ก็ ไม่มีจิตใจแล้วถูกคนดัดคนถากคนถางได้ ทำให้เข้ารูปเข้ารอยได้ดีได้สวยงามได้ นะ เณรก็คิดว่า มนุษย์เราคนเรามีจิตมีใจทำไมจะฝึกตัวเองไม่ได้ นะก็เลยจะฝึกตนเอง พอคิดดังนั้น ก็เลยงั้นเราก็จะฝึกตัวเองบ้างเจ็ดขวบนะครับ เจ็ดขวบ เราก็จะฝึกตัวเองบ้าง อย่ากันนั้นเลย อาจารย์ครับ ถ้าพระอาจารย์สามารถจะรับบาตรจีวรของอาจารย์ได้ คือพระอาจารย์ถือเอาเองเถอะตอนตอนถือตอนออกจากวัดเนี่ยสามเณรถือบาตรถือจีวรให้นะครับ พระสารีบุตรคือพระอาจารย์เนี่ยเดินตัวปิวเบาเลยนะครับแต่สามเณร <laughs> หนักนะครับเนี่ยก็เป็นเป็นการทำข้อวัดนะครับพระสามเณรก็ถือบาตรจีวร ก็เลยบอกกับพระอาจารย์ว่าถ้าพระอาจารย์สามารถจะถือบาตรจีวรของอาจารย์ได้ ผมจะกลับวัดครับ พระสารีบุตรไม่คิดว่าไม่กล่าวว่า ไม่คิดในใจว่าเณรเนี่ยมันเก่งจังเลยมันหัวแข็งหรือเปล่านะทำไมเพิ่งจะบวชแล้วก็ ทำไมพูดอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ทำไมมีพฤติการอย่างนี้พระสารีบุตรไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยก็บอกว่านำมาเถิดสามเณรอาจารย์สามารถที่จะถือเองได้ สามเณรก็ส่งบาตรจีวรให้อาจารย์นะพระสารีบุตรก็ไปบิณฑบาตในบ้านแล้วก็สั่งว่าสั่งอาจารย์ด้วยนะครับว่าอาจารย์ ถ้าอาจารย์ไปบิณฑบาตเนี่ยผมขอเป็น รถปลาตะเพียนก็แล้วกันนะครับ ผมขออาหารเป็นปลาตะเพียนก็แล้วกันนะครับพระสารีบุตร คิดในใจนะครับว่าเอ๊ะเราจะไปหาที่ไหนเนาะปลาตะเพียนเนี่ยนะสามเณรก็สั่งว่าให้ไปหาบิณฑบาตปลาตะเพียนมาว่างั้นนะ ถ้าได้ปลาตะเพียนเนี่ยจะดีมากเลยครับอาจารย์ครับพระสารีบุตรบอกว่า อาจารย์จะไปได้มาจากไหนเณร นะไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ตะเตรียมใครไว้นี่ใครใครใส่ก็จะอาจจะไม่ได้ปลาตะเพียนก็ได้อาจจะเป็นข้าวเหนียวกับกล้วยก็ได้อย่างนี้นะครับ นะ พระสารีบุตรก็บอกอย่างนั้นสามเณรบอกว่า ถ้าไม่ได้ด้วยบุญของอาจารย์ก็ได้ด้วยบุญของผมนี่แหละ นี่บอกอย่างนี้ด้วยนะปลาตะเพียนนี่นะถ้าไม่ได้ด้วยบุญของอาจารย์ก็ได้บุญของผมครับพระสารีบุตรก็ ยอมนะก็ไปบิณฑบาตนะไปมุ่งตรงไปที่ตระกูลอุปถาของพระสารีบุตรที่มีความคุ้นเคยกัน นะเพื่อจะได้ปลาตะเพียนบ้างนะครับให้เพื่อมาให้สามเณรก็ไปที่บ้านหลังนั้น นะครับ ทีนี้ พอไปถึงบ้านหลังนั้นสามเณรก่อนก่อนที่จะแยกจากกันสามเณร พระสารีบุตรบอกว่า ถ้าสามเณรกลับวัดแล้วมันเข้าห้องไม่ได้ครับเพราะว่าเขาล็อกกุญแจไว้ นะเพราะว่าสามเณรนอนกับพระสารีบุตรนะ <coughs> ก็เลยให้กุญแจลูกดาน ให้สามเณรไขกุญแจเข้าไปนั่งในห้องไปนั่งประมาณนู้พระสารีบุตรรู้ว่าสามเณรจะกลับไปปฏิบัติธรรมนะครับ ถ้านั่งนอกห้องเนี่ยอันตรายจากเพราะว่าเป็นวัดป่าอันตรายจาก งูเงี้ยวเขี้ยวขอจากอะไรต่างๆก็จะทำอันตรายเณรได้เจ็ดขวบนี้ ถึงจะมีความคิดเป็นบัณฑิตเป็นเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าสู้แรงของ เจอลิงตัวใหญ่ๆเนี่ยเณร อาชีพเนี่ยก็สู้ไม่ไหวนะครับไม่ไหวนะถูกลิงเล่นงานซะอันนี้ก็เลย ให้ไปอยู่ในในกุฏิเข้าไปเอากุญแจให้นะครับ